ครับสวัสดีครับผม ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง TUM shop นะครับ วันนี้ ผมจะมาให้ ความรู้เกี่ยวกับการซื้อแบตเตอรี่นะครับ ให้คุ้มค่านะครับผม แต่จะซื้อแบบไหน ให้ประหยัดตังค์ที่สุดก็ กับผมมีอยู่ข้อเดียวนะครับ ก็คือนี่นะครับ อันนี้สมมุติเป็นแบตเตอรี่นะครับรถเราเสียนะครับผมเราจะซื้อยังไงให้ได้ราคาถูกนะครับ แล้วก็คุ้มค่ากับเรามากที่สุดนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมมีข้อแนะนำให้ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ หรือท่านใดที่สนใจอยากซื้อแบตเตอรี่นะครับผมให้คุ้มค่านะครับ ไม่ต้องหมดเงินเยอะนะครับผม ก็คือแบตเตอรี่มันจะมี หลายยี่ห้อหลายรูปแบบนะครับผม แล้วเราจะซื้อยังไงให้ได้ราคาถูกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มี ข้อแนะนำมาให้ ทุกท่านนะครับผม ก็คือ ทั่วไปจะมีร้านค้า จะขายแบตเตอรี่นะครับผม ก็จะมีร้านอะไหล่นะครับ ร้านอะไหล่ก็จะมี1มีการขายแบตเตอรี่ด้วยนะครับผม แล้วก็2ก็คือร้านขายแบตเตอรี่โดยตรงนะครับผม สองร้าน แบบนี้นะครับก็มีแบตเตอรี่ขายเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการ turn แบตนะครับผม ข้อแตกต่างนะครับ ร้านขายอะไหล่กับร้านแบตนะครับผมก็ เอาง่ายๆเลยครับผม ร้านขายอะไหล่จะมีราคาที่สูงกว่านะครับผม ราคาที่สูงกว่าสมมุติ แบตลูกหนึ่งราคา 1,700 นะครับผม รวม turn แล้วนะครับ ถ้าเป็นร้าน ขายแบตนะครับผม ขายแบตเตอรี่โดยตรงอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ประมาณ 1,500 นะครับผม ต่างกันอยู่ประมาณ200ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็แบตจะมีถ้าแบต ร้านแบตโดยตรงนะครับ จะมีแบตให้เลือก มากมายเลยครับ ตั้งแต่ราคาต่ำสุดเลยนะครับผม ไปจนถึงราคาที่ ราคาแพงนะครับผม ฉะนั้นก็ สำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อแบตนะครับ ก็ลองดูนะครับว่าลองเช็คราคาดูว่า ซื้อร้านอะไรแบบขายอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยกับขาย ร้านแบตโดยตรง ลองเปรียบเทียบราคาดูนะครับ อันนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า เพื่อนๆจะซื้อร้านไหนนะครับผม ก็ส่วนผมนะครับจะซื้อร้านแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เพราะว่าราคามันจะแตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่าผมลองไล่หา ราคาแบตดูแล้วก็ สรุปได้ที่ร้านแบตนะครับผมราคามันจะถูกลงกว่าประมาณ 2 ถึง 400นะครับผมก็ประหยัด ได้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมไม่ต้องรอแบบ ก็คือมันจะมีช่วงของแบตเตอรี่นะครับผมที่เราต้อง มันจะขึ้นจะลงแล้วแต่ช่วงนะครับแต่ ผมมาให้คำแนะนำแบบนี้ก็คือ จะเป็นช่วง ไม่ต้องมีช่วงครับก็คือ เราเลือกซื้อที่ ร้านขาย แบตโดยตรงจะราคาถูกกว่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาให้คำแนะนำเพื่อนๆนะครับผม สำหรับใครที่ อยากจะซื้อแบตนะครับ ก็ลอง ศึกษานะครับผมศึกษาลองดูนะครับว่า ข้อแตกต่างระหว่างร้านอะไหล่กับร้านแบตอันไหนราคามันจะ แตกต่างกันนะครับผม สำหรับวันนี้ช่อง TUM shop ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ